สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ อากาศเย็นๆครับ วันนี้มายามหนูเหมือนเคยครับ หมายเป็นหมายข้าวเขาเพิ่งทำใหม่ ข้าวออกแล้วครับ เขาอัดน้ำนี่ครับทำแค่ส่วนเดียวครับน้ำไม่ค่อยมี เขาอัดน้ำข้างๆมันเป็นป่าอ้อยครับ ผมเลยมาดูมันเป็นหญ้ารกๆนะครับคะนาเป็นคันแดนข้างป่าอ้อยครับ มีรอยคนมาดักไปทิ้งแล้วครับ แล้วแต่มาดูปุ๊บหนูยังอยู่ครับ แล้วก็มีรูทำใหม่เยอะเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนูใหญ่ๆครับ เลยจัดด้วงขี้ใต้ไว้10 กว่าหลังครับ ไม่รู้กลับยังอยู่หรือเปล่านะ <laughs> หมายไกลบ้านพอสมควรครับ แล้วก็ใกล้ถนนด้วย ไปครับ ตามนู้นตามเชียร์ไปด้วยกัน ขอให้ได้ขอให้โดน ป่าอ้อยข้างในก็ทึบพอสมควรครับ ข้าวยังไม่เหลืองครับ ออกหมดแล้วแต่เขาอัดน้ำครับ โหมีรอยสวยๆทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาขี้ใต้หรือเปล่านะ ผมไม่ได้มาดักนานแล้วทุ่งนี้ โบ๊ะบะไหมเบะโบ๊ะบะเบะโบ๊ะบะบึก อ้าวเรียบร้อยหนึ่งตัว มาแล้วแสดงว่าเอาขี้ใต้ครับโอ้โหอันนี้เป็นลูกมันครับ มาครับ ลูกก็เอาครับ นี่ครับ แหม กำลังกรุบกรอบครับ ตัวนี้2-3 ขีดแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ แต้มแรกแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋วเปิดหัวดีครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็โอเคแล้วครับ ผมดักติดๆกันเลยครับ <laughs> มันแค่คณาเดียวนะครับ ก็เลยดักรัวๆเลย <laughs> 10 กว่าหลัง ไม่โดนหลังนึงก็โดนหลังนึงครับ แสดงว่าเอาขี้ใต้ละมีลุ้นแล้วครับ มีหวังละ หลังนี้เป็นไงครับ หลังที่สองหลังที่สอง หลังนี้ไม่ลั่นครับ เนี่ยมันมีรอยวิ่งมานะครับ ป่าหญ้าข้างๆเนี่ยปื๊ดมาเนี่ย จากป่าอ้อยครับ แหมหลังนี้ไม่เอาครับเนี่ย หลังนี้ไม่เอาครับ เนี่ยติดๆกันเลยครับ ห่างกัน 3-4 เมตร 2-3 เมตร มันเป็นทางลงครับ ทางขึ้นทางลงจากป่าอ้อยนะครับ มันมาจากป่าอ้อย เป็นทางย่ำย่ำมาผมก็เลยเสียบครับ เรียบร้อยไหมอ้าว นี่ก็เรียบร้อยครับ โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับ คอกเดียวกันแน่เลยหมดแดงขึ้นเลยครับ นี่ครับรุ่นเดียวกันเลยโอ้ยังไม่เจอแม่มันครับ แต่ลูกตัวสวยแล้วครับเนี่ย 2-3 ขีดได้ครับ ตัวกำลังกรุบกรอบเลยครับ เนี่ยใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยครับ แจ๋ว ไปต่อไปต่อ มาแล้วครับ เนี่ยยังไม่เจอแม่มันครับ ลูกมันเพ่นพ่าน ถึงว่าทางให้ลื่นเลยครับ ทางมันมาจากป่าอ้อยนะครับ นี่เป็นไงครับ โดนไหมลั่นไหม โบบะไหมโบบะไหม หัวนี้ไม่เอาครับ นี่ครับ อันนี้เลาะข้างๆครับ เนี่ยมันทางลื่นตลอดขนาดนะครับ แสดงว่าลูกมันกำลังซนเลยครับเนี่ย ถือว่าตัวสวยอยู่ครับ หายากแล้วช่วงนี้หนู คนหาเยอะครับ ไปต่อไปต่อ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับลุ้นแต้มเพิ่มกัน5หลัง2ตัวแล้วครับ เก๋ว ไอ้4หลัง2ตัว มาครับหลังนี้ ต่อเลย โบ๊ะบ้าไหม นี่ครับมันเป็นทางวิ่งนะ ปื๊ดมานะ ปื๊ดมาจากป่าอ้อยนะครับ ปื๊ดทำนาใกล้ๆมันเลยลงมาครับหวังว่าจะโดนครับ อ้าวอันนี้ไม่โดนครับโอ้โห นี่ครับ3แยก4แยกใครเละหมดครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาหรือมาไม่ถึงไม่รู้ครับ <laughs> ผมดักทีจัดเลยเด้อ หมายเต็มยี่เลยครับ โอเค ครับรอยกัดหญ้าใหม่ๆเลยข้างคะนาครับ นี่ครับรูอยู่นี่1รู ไม่ใหญ่มากครับ สลักไว้ตรงนู้นครับ <laughs> หมายาวมานี่นะแล้วก็สลักไว้ฝั่งนี้อีกอันนึงครับ รู้เรื่องซ้ายขวาเลย หวังว่าจะโดนหวังว่าจะโดน ไม่ลั่นครับ นี่ครับ ดูลูกมันกวนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ลั่นครับ อันนี้น่าโดนจัดครับ หัวนี้ก็ไม่ลั่นครับดูกัดข้าวแหลกแล้วครับ นี่มันเป็น ข้ามมาจากป่าอ้อยครับเป็นทางมาเลยปื๊ดยาวนู่นครับ ผมยังไม่ได้ลุยป่าอ้อยเลยเนี่ยแต่รอยมีคนมากวนหน่อยๆนะครับ อันนี้น่าโดนมากครับนี่ กัดแหลกครับนู่นไปทางนู้นครับ ดักไว้กลางเลย ไม่โดนครับไม่ลั่น แหม่น่าเสียดายครับสวยจัดเลยตรงนี้2ทางเลยครับเนี่ย ตรงนู้นทางนึง แล้วก็ตรงนี้ทางนึงครับเป็นคู่มาเลย รอยกัดเละเลยครับ นะครับตามหาตัวใหญ่กันต่อ อันนี้ยิงอ่างครับเอ้าเรียบร้อยมาแล้วครับใหญ่ขึ้นมาหน่อย ว่าแล้วมันต้องโดน เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยทางข้ามครับดักไว้ตรงนั้นเลยหลังนึงไม่เอาครับแสดงมันเลี้ยวมานี่ครับ แจม ตัวนี้สวยครับ หลักถอนนี้ต้องมีไซส์โอ้ย หมดขึ้นครับ โอ้ โหใหญ่ครับตัวนี้ เกือบโลครับ มีเกือบโลแน่ตัวนี้ แก้ว อ้วนตึ๊บเลยครับนี่ อ้วนครับอ้วนอ้วน 7-8 ขีดต้องมีครับตัวนี้ เอาแล้วว่าแล้วได้แต่ลูกมา2ตัวแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ หลักถอนเลยหลักถอนงี้เฮ เก๋ว ผมรอดักตลอดแนวครับเอาแล้วเอาแล้วมาเพิ่มแล้วครับอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วมาไกลบ้านพอสมควรครับ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยครับไปครับลุ้นต่ออย่าไปอย่าไป มาแล้วครับมีกำลังใจหน่อย นี่ครับกัดรอยกัดข้าวครับ กัดข้าวแล้วก็เอาหอยมากิน น้ำเขาอัดน้ำเขาเนี่ยมันแห้งอยู่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนู้นผมยังไม่ได้เดินเลยครับ นู่น <laughs> อันนู้นเขาด่าไว้ครับ น้ำไม่พอผมเลยทำแค่นี้ มีทางเดินเละๆอยู่ครับ แหม เนี่ยครับ มีน้ำเจาะๆแจะๆน้ำเพิ่งลงครับฝั่งนี้ รอยมันเล่นหญ้าเละเลยครับนี่ ไม่รู้ว่าหนูหรือหมาหรือยังไงครับ มาครับหลังนี้ โบ๊ะบะเบ๊ะโบ๊ะบึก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  เอ้า หลังนี้ลั่นฟาวครับอุ้ย เห็นสลักลั่นไกลๆนึกว่าได้ตัว แม่ ลั่นฟาวเฉยครับ อะไรครับเนี้ยกูจะได้ตัวแล้ว โหนี่ครับมีรอยกัดด้วย ตรงมุมข้างลวดนะครับ กัดไปปึ๊กนึง ไม่ได้ตัวครับอุ้ยเสียดาย กะชัวร์ๆเลย <laughs> ปักเหลี่ยมเม่งๆเลยครับนิ่งๆเลยเนี่ยกะชัวร์ๆเลยเนี่ย มาได้เสียวได้เสียว ต่อต่อต่อ ต่อครับต่อ ผมว่ายังมีตัวอยู่นะ เสียดายเมื่อกี้ครับลั่นฟาวเฉย รอยกัดด้วยครับ เอ๊ะมันหลุดไปได้ยังไงไม่แปลกใจครับ มาครับหลังนี้ หลังนี้ไม่เอาครับ เนี่ยรอยคุย เห็นว่ามีรอยคุยมาหาหอยหาอาหารครับ ก็เลยเสียบไว้ดักไว้หนึ่งหลัง อันนี้ไม่มีอาการครับ <laughs> หลังนี้จะเป็นไงครับ รอยกัด รอยกัดใหม่ๆเลยนี่ครับ กัดข้าว ขอให้ได้ขอให้โดนครับอ๋อ ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก สามแยกครับ สามสี่แยกไม่โดนครับ นี่ครับทางเลื่อมไปงุ้นแล้วก็มาทางนี้ครับปึ๊บ ผมดักสามแยกสี่แยกนี้เลยครับไม่มีอาการนะวันนี้ อ้าวยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เงียบเลยเงียบเลย นี่ครับให้ดูขุย อันนี้รอยเขามาดักไปแล้วครับเนี่ยแต่นานแล้วครับหญ้าเริ่มแห้งแล้วแต่ว่านี่ครับ นี่รอยคุ้ยเม็ดใหม่ๆเลยครับเม็ดแดงๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ยครับเม็ดใหม่ๆแดงๆบนๆครับอันนี้เม็ดเก่าดูครับ เม็ดโคตรใหญ่ <laughs> เนี่ยรูหนูใหญ่แน่ครับเนี่ย ผมเลยจัดไปตรงนี้หนึ่งหลัง ไงเนาะ ไม่เอาครับนี่เห็นละ นี่ครับ ไม่มีอาการเลย เนี่ยรูยังเลื่อมๆอยู่เลยครับเนี่ย มีตัวนะครับเนี่ย อันนี้ขุยเก่าครับเนี่ยดูครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมเนี่ยอันนี้เม็ดเก่า อันนี้เม็ดใหม่ครับเนี่ยแดงๆอยู่ ดูบางเม็ดครับอุ้ย ยังใหญ่อะ นี่ครับคุยมาใหม่เนี่ย นี่ หรือมันไปหาอ้อยกินก็ไม่รู้ครับ อ้อยนี่ก็น่าโดนครับโหแต่รกเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยมาซ้ำครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามีตัวอยู่ไหม ไม่มีอาการครับ หรือเป็นไอตัวใหญ่ที่ได้ไปก็ไม่รู้ <laughs> โอเคอันนี้ไม่โดนครับไปต่อ <laughs> ต้องโดนบ้างนะหน้า นี่ครับรอยคุยอะไรกินข้างหลัง มีป่าอ้อย โบ๊ะบ้าไหมครับอันนี้โบ๊ะบ้าไหม อันนี้ก็ไม่โดนครับ เห็นแจ่มเลย เป็นทางขึ้นมานะครับ นี่วิ่งขึ้นมาทางป่าอ้อยปุ๊บ เป็นลายขึ้นมาครับ ผมก็เลยจัดไว้ไม่เอาครับ รังนี้ก็ไม่เอา อึ๊บ ไปต่อไปต่อครับเหลืออีก3หลังละจะได้แต้มเพิ่มไหมครับ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยครับ อันนี้ก็ไม่โดนครับนี่ นิ่งๆครับนี่รอยเดิน เละๆเลยครับนี่ เรียบร้อยมันคุยรู้อะ เอ้ยเงียบเลยครับอันนี้ ไม่มีอาการครับ โอ้ยจะหมดแล้วครับเหลืออีก2หลัง <laughs> หลังๆมานี่เงียบเลยครับ ลั่นไหม เนี่ยลอยขึ้นลอยลงนะครับตะกุยขึ้นเลยนะ ขึ้นมาข้างหลังนะครับ ขึ้นลงป่าอ้อยนะครับ หลังนี้ก็ไม่เอา อะไรครับเนี่ย <laughs> เปอร์เซ็นต์หมานลดน้อยลง <laughs> เละๆเลยครับนี่ก็ไม่เอาครับ เนี่ยรอยมันคุยอยู่นี่ครับ คุยยาวเลย หรือรอยหากินครับ เพราะฝั่งนี้ไม่มีรูออกรอยหากินเรื่องไงไม่แน่ใจครับ นี่ครับคุย โอ้นี่ครับอันนี้อยู่นะครับ นี่เม็ดเปียกๆเลยครับนี่ นี่แดงๆคุยเพิ่มด้วย อุดรูออกลูกหรือไงไม่แน่ใจครับ นี่ครับมันอยู่เนี่ย เปียกๆเลยครับ ไม่เอาครับ นี่ กัดข้าวครับ หลังสุดท้ายแล้วครับไม่เอาสงสัยต้องได้ซ้ำแน่ครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้น่าโดนจัดแล้วครับ ขุยเบ้อเร่อเม็ดเบ้อเร่อเลย ตัวน่าจะไซส์สวยครับ แต่ไม่เอาครับ เสียดายลั่นฟาวไปหนึ่งครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใครมีวิธีเอาตัวมันมานะครับ นี่ 10 กว่าหลังครับ <laughs> ได้สามตัว <laughs> โอเคครับ อย่างน้อยก็พอได้ค่ากับข้าวครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ยามเช้าครับ ใครออกคอยมันมาครับ ผม 10 กว่าหลังได้สามตัว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอบคุณทุกยอดซับ ยอดเม้นต์ ยอดไลค์ ยอดแชร์ครับ ยอดวิว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า มีโอกาสจะได้มาซ้ำแน่ครับหมายนี้ ถ้าหมายไม่แตกซะก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ